เมื่อลูกๆ ดิฉันเจอหนูค่ะ หนูนาค่ะ นั่นกับมุดน้ำเก่งเลยพี่น้องคุณ มานี่เร็ว มานี่เร็ว ร่ำรวย มาเร็ว มาจัดการเร็ว มันมุดหนีแล้วเนี่ย มาเร็ว เร็วเร็ว มันจะเข้าบ้าน มาเร็วเนี้ย มาเร็วนี้ มาเร็วนี้ ทางนี้เนี่ย เร็วเร็ว นี่นี่นี่ อยู่นี่ เห็นแล้ว นี่นี่ เห็นไหมเนี่ย ตายแน่ๆ หนูตายแน่ๆ มาแล้ว อยู่นี่ มันอยู่นี่ นี่อยู่นี่ มุดน้ำหนีเก่งจังเลย ไปโผล่ไหนแล้วล่ะ หนูมุดน้ำนะคะ นู่นนู่นไปนู่นแล้ว นู่นนู่นนู่นอยู่นู่น นู่นนู่น ร่ำรวย ร่ำรวย เห็นไหมน่ะ บอเซอร์ บอลู่เลี้ยงหมายัง นั่นน่ะ นั่นน่ะ เพชรเห็นไหมนั่นน่ะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ มุดหนีแล้ว นั่นนั่น มันขึ้นไปแล้วนั่นน่ะ ร่ำรวยเห็นไหมนั่นน่ะ มาเร็วเนี่ย มาเร็วเนี่ย ไทเกอร์เนี่ย มาเร็วเนี่ย นี่นี่มันมุดหนีตรงนี้ มาเร็ว มาเร็ว เนี่ย มาเร็ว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  มาเร็วเนี่ย มาเร็วเนี่ย นี่เร็วเร็ว มาทางนี้ นี่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ นี่นี่อยู่นี่ ถุงเงินมานี่ อยู่นี่ มานี่แล้ว บ่เซอร์บ่รู้เรื่องหยังสัว